ทุกคนคู่แข่งกิฟต์ซาริโอมันน่ารักมากเลยอะทุกคนเราไปเจอใน นั่นแหละ ทุกคนมันน่ารักมาก ทุกคนมาดูทีละอย่างกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะดึงออกจากหัวเราทีละอย่างเอามาดูอย่างแรก อย่างแรกที่ <laughs> เป็นทิชชู่นะคะ แล้วก็มีทิชชู่จริงๆด้วยนะทุกคนเป็นทิชชู่แบบ แบบซองอะ่ะ เออ น่ารักมากเลยทุกคน ต่อมาอันไหนดีอะข้างนี้ อันนี้จะเป็นถุงลาบูบูนะคะ มันเป็นถุงข้างในแบบนี้ น่ารักอะน่ารักมากทุกคนมีข้างในมีลาบูบูไหมโอเค ต่อมาอันนี้ อันนี้จะเป็น อันเนี้ยชอบที่สุด ก็คือมันเป็นสังฆทานทุกคนมันน่ารักมาก เห็นปะ แต่ข้างในมันเป็น ไม่รู้อะแต่มันเป็นสังฆทานน่ารัก แล้วก็ อันนี้ อันนี้นะคะ จะเป็นทิชชู่ เรามีทิชชู่แบบนี้แล้วใช่ไหมทุกคน เราก็มีทิชชู่แบบกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีทิชชู่จริงแต่มันมันไม่สามารถหยิบขึ้นมาได้นะ เหมือนเขาจะติดกาวไว้ น่ารัก ต่อมาเหมาะกับเรามากทุกคน อันนี้จะเป็น มันคือ palette ตาทุกคน palette ตาจริงๆ น่ารักมาก มีกระจกด้วย แล้วก็จะมีเป็นอันนี้กินบ่อยสุดๆ เค เอฟ ซี ว้ายเป็นกล่อง เค เอฟ ซี นะคะ แล้วก็อันนี้ <laughs> อันนี้จะเป็นหวย เป็นลอตเตอรี่ อันนี้นะคะ เบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบใบด้วยนะคะทุกคนหกสิบล้านไปซื้อได้ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแผงลอตเตอรี่ พรุ่งนี้รวยด้วย ทำไมมันน่ารักจังทุกคน ตรงนี้เป็นรูปปลาคาร์ฟอันสุดท้ายกำลังคิดลาบูบูลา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 บู แต่เราจะบอกว่าเราสั่งมาอีกแป๊บนึง มันอยู่ในนี้จ้า เป็นกล่องสุ่มลาบูบูจริงๆทุกคน มาดูกันว่าเราจะได้ตัวสีอะไร หนึ่งสองสามได้ตัวสีเขียวเป็นสีที่เราชอบที่สุด แต่ตัวจริงก็คือไม่เคยได้สีเขียวเลย ได้แต่ตัวอื่นมา ได้ตัวสีอื่นมา ตัวสีเขียวไม่มาเลยอะทุกคน แง่ แล้วก็มีข้างในด้วย โอเค วันนี้เราก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย